การแก้ปัญหาภาวะวิกฤตของทุเรียน ในสภาวะอากาศแห้งแล้ง เช่นมีความชื้นสัมผัสต่ำ จะส่งผลให้การสังเคราะห์แสงของพืชน้อยลง เนื่องจากปากใบพืชปิด การที่พืชปากใบปิด เป็นการลดการคายน้ำของพืช พืชจะได้รับคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลง สังเคราะห์แสงน้อยลง และพืชจะขาดโปรตีนและน้ำตาลที่เคยได้รับจากกระบวนการสังเคราะห์แสง จากสภาวะการดังกล่าว ชาวสวนทุเรียนมืออาชีพ เรียนรู้ที่จะลดปัญหาอุปสรรคในกระบวนการทำงานของพืชอย่างทุเรียนเป็นอย่างดี โดยการนำกรดอะมิโนทางด่วน มาช่วยในการกระตุ้นการสร้างอาหารให้กับต้นทุเรียน โดยทั่วไป ชาวสวนจะเลือกใช้กรดอะมิโนทางด่วน ฉีดพ่นให้กับต้นทุเรียนในช่วงที่ประสบปัญหากับสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสม เช่น สภาพแห้งแล้ง อากาศร้อนจัด หนาวจัด ดินเค็ม เหล่านี้เป็นต้น นอกจากนี้กรดอะมิโนทางด่วนที่พืชสามารถนำไปสังเคราะห์โปรตีนได้อย่างรวดเร็ว มีความจำเป็นสำหรับพืชในทุกช่วงที่ต้องการสารอาหารในปริมาณมาก ไม่ว่าจะเป็นระยะก่อนออกดอก ก่อนดอกบาน ระยะติดผล รวมทั้งระยะขยายขนาดผลและแตกยอดอ่อน มีข้อควรพิจารณาในการเลือกใช้กรดอะมิโนทั่วไปว่า กรดอะมิโนที่ดีควรมีคุณสมบัติพิเศษ ที่สามารถดูดซึมเคลื่อนย้ายเข้าสู่ต้นพืชได้เต็มประสิทธิภาพ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติในการพัฒนาให้อยู่ในรูปอิสระ เช่น กรดอะมิโนชนิด L-อัลฟา ซึ่งเป็นกรดอะมิโนเดี่ยวๆที่มีขนาดเล็กมาก จึงถูกดูดซึมเคลื่อนย้ายสู่ต้นพืชได้เต็มร้อย สามารถกระตุ้นการทำงานของพืชได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง